สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรา The Avengers อีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้มา Review ตัวอะไรกันครับ
นี่เราจะมา Review Running Back กันครับ
อืม
วิ่งสีดำนะครับ
ฮะ
<laughs> แปลแปลมาเป็นวิ่งสีดำใช่ไหมครับ
Back ข้างหลังครับ
อ๋อวิ่งทับ
แล้ววิ่ง
วิ่งข้าง
ถอยหลัง
<laughs> วิ่งข้างหลัง
หลัง
ตัวนี้เรียกว่าอะไรอ่ะอเมริกันฟุตบอลนะครับตัวนี้
ครับ
ครับผม
แต่เล่นเล่นที่อเมริกันใช่ไหมครับ
ดู basic ไม่รู้ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาดู basic attack กันครับ
ผม
basic นี้จะเป็นตีสามทีนะครับ โอ้ย นี่ครับตีสามทีแล้วจะมึนนะครับ
แล้วเมื่อกี้ชนะได้ด้วยเหรอครับ
นี่ครับตีสามทีแล้วจะมึนนะครับ
อืม
ครับผม
ถ้ากดค้างเนี่ยจะเป็นการชาร์จนะครับจะมีเกจอยู่ทางด้านขวาของ skill นะครับ เนี่ยครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าชาร์จแล้ววิ่งเข้าใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูจะมึนนะครับถ้าเต็มร้อยเนี่ยจะมึนนานสุดนะครับ นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์แป๊บนะครับมันชาร์จได้
คนละชาร์จครับ อันนี้ถ้าไม่เต็มร้อยมันก็จะมึนนิดนึงครับนะครับ
ครับไม่เต็มร้อยก็เออเลยนะครับ
ครับผมมันนิดเดียวก็บอกอยู่
ถ้าเต็มร้อยแล้วเด้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยศัตรูจะเด้งไปนะครับเนี่ย
ไม่มึน
ศัตรูจะเด้งถอยหลังไปนะครับ มาดู การกระโดดตีครับ กระโดดตีเนี่ยจะเป็นการทุบพื้นนะครับเอาบอลทุบพื้น นี่ครับ สามารถ ทุบตัวนอนได้นะครับ นี่ครับ
อุ้ยโทษครับ
ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แบบเด้งกลับนะครับ เนี่ยครับ
ครับเด้งกลับทันทีนะ
เนี่ยครับ
สัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
<laughs> อย่าพูดคำหยาบครับอย่าพูดคำหยาบครับ
อ๋อ มันหน่อยครับ
มาดูที่ skill ครับ skill แรก skill Q นะครับจะเป็นการดื่มน้ำเพิ่มพลังครับ ไม่ใช่ครับ เป็นดื่มน้ำแล้วเพิ่ม skill สุ่มจากหนึ่งในสามของ skill หมวก
เล่นไม่ทันเลย
ชุด แล้วก็อาวุธนะครับสมมติว่าผมใช้ ชุดใช้อาวุธไปแล้ว
โอ้ย
แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยมันจะสุ่ม skill นะครับ
ครับสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่ม
ไม่ใช่ครับ
เพลงอะไรของมันเหรอ
สุ่ม skill ให้เต็มหลอดนะให้เต็มกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปมาดูที่ skill หมวกครับ skill หมวกจะเป็น passive ครับ จะทำให้เรา ตีผมมาครับ จะให้เราเด้งระยะไม่ไกลครับ เนี่ยครับ
ครับผม
ซึ่งตัวปกติเนี่ย อ่ะตีมา เนี่ยปกติจะเด้งสูงเด้งไกลนะ แต่ถ้าอันนี้อาจจะ
นี่ดีกว่าครับ
เนี่ยครับ จะเด้งไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ แล้วก็จะตก
เส้นนะเมื่อกี้
ตกเลือดลดน้อยด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ตกเลือดลดน้อยลงนะฮะ เราต่อไปมาดูที่ skill เสื้อครับ skill เสื้อจะเป็นซอยซะซอยเท้าเตะนะครับ นี่ครับ ซึ่งมันจะสุ่ม
จะเป็นการสุ่มทิศทางมั้งครับสุ่มระยะ
ใช่ สุ่มระยะ สุ่มความสูงครับ สุ่มทุกอย่างครับ
ครับผม
สามารถใช้ตอนคู่ต่อสู้นอนได้เลยครับ
ไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ
คุณ
ความแน่นอน
อืม
นี่ครับ <laughs> อันนี้ไกลไกลมาก ลองเราดูแบบ ดีนะครับ นี่ก็ใกล้อยู่นะ
อืมอืม
เมื่อไหร่มันจะสูงแล้วนี่ครับ
เออ
ยังครับ ยัง ยังไม่สำเร็จครับ
อืม ยังสื่อภาษาครับผม
ใหม่ครับ นี่ครับ สูงนะครับ เนี่ย จะเด้งเพลินนะฮะ ถ้า skill แรงสูงสุดนะครับ ต่อไปมาดูที่ skill อาวุธครับ skill อาวุธจะเป็นการวิ่ง ทำตัวใหญ่แล้วก็ชนคู่ต่อสู้ที่ขวางทางนะครับ นี่ครับ
โอ้โหไปหมดเลยครับ
มันก็เด่นหมดเลยนะครับ
สามารถบังคับทิศทางได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่ครับ ก็ตัวนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับตัวนี้
ครับผม
จุดเด่นของมันคือวิ่งนะครับ การกดชาร์จแล้ววิ่งชน
ครับวิ่งวิ่ง
ทำให้มึน
เอาไว้
วิ่งเชียงใหม่ได้ไหมครับ
คนละชนครับ
นี่มันจังหวัดครับ
ครับ
เอาไว้เอาไว้เปิดครับจะงง
ใช่ครับ ก็ต
ครับ
ัวละครมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวขอจบการ Review ไปเท่านี้ครับ พบกัน episode หน้าครับ สวัสดีครับ
คลาส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสียงยังรอเลย